สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวที่นี่ครับ ศรีราชาชลบุรี เป็นตลาดไนท์นะครับ ของ ศรีราชานะครับ อันนี้ก็คืออยู่ตรงหน้า ห้างแปซิฟิกพาร์คนะครับ หรือโรบินสันศรีราชานั่นเองครับ โอ้ยาวเลยครับ คนเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับผม ไปครับลุยครับผมลุยครับ โอ้ดูสิครับ ของมากมายเลยมีผักด้วย นะครับ อาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ สินค้าเขาเยอะมากเลยนะครับ ว้าว น่าทานมากๆเลยนะครับ แต่ละอย่าง ใครมาศรีราชานะครับ ตอนกลางคืนก็ลองมาเที่ยวได้นะครับ แถวนี้ครับ เป็นที่หนึ่งที่น่าสนใจเลย ตลาดเขายาวไปถึงนู้นครับ เออนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าแปซิฟิกพาร์คนะครับ อยู่ที่ศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้มาตลาดไนท์ตอนคืน ครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าในตลาดมีอะไรบ้างครับ ไปครับลุยครับผม ฝั่งแถวนี้นะครับ ส่วนมากที่อยู่บนหน้าห้างบริเวณนี้จะเป็น ของกินซะส่วนใหญ่นะครับ ดูนะครับโอ้มีพิซซ่าด้วย นะครับ แล้วก็ ขนมเครปเย็นลูกชิ้นนะครับ เยอะแยะเลย นะครับ ดูแล้วน่าทานมากๆนะครับ ถ้ายังไงเนี่ย ผมว่าต้องลองมากันละ ครับมาง่ายครับ ติดถนนสุขุมวิทเลยครับ อยู่หน้าห้างแปซิฟิกนะครับ หรือโรบินสันตรง ศรีราชานะครับชลบุรี ครับมาไม่ยากครับ ผมอยู่ติดติดเลยครับ ติดถนนเลย อืม ของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่นะครับ โอ้โหสำหรับวันนี้ก็เดินมาได้สักพักแล้วครับ ของเต็มมือเลยครับ ของเต็มมือเลยครับ ทั้งแม่ทั้งลูก นะครับ อันนี้ก็คือตลาดไนท์ นะครับ ข้างแปซิฟิกศรีราชานั่นเองครับผม หนูหนูได้อะไรคะ อ๋อ หนูได้เฉาก๊วย ครับ ทั้งของกินทั้งของใช้เสื้อผงเสื้อผ้าก็มีนะครับ ตลาดยาวมากครับ เห็นไหมครับ ตลาดยาวมากน่าเดินครับ ค่อนข้างที่จะน่าเดินนะ ประมาณสักสองสามทุ่มเนี่ยก็น่าจะ น่าจะเก็บแล้วนะครับ เพราะของใกล้หมดแล้ว นะครับ โอ้โห เอาเลยลูกทานเลยดูนะครับ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ อันนี้ก็คือมีทุกวันนะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีเสาร์อาทิตย์เฉพาะต้นเดือน นะครับ มีทุกวันนะครับ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์จะมีต้นเดือนนะครับ ถ้ายังไงก็ลองมาเที่ยวกันนะครับ ที่ ไนท์พลาซ่านะครับ ข้างแปซิฟิก พาร์คนะครับ หรือโลอ่าหรือโรบินสัน ศรีราชานั่นเองครับผมชลบุรี ติดกับถนน สุขุมวิทเลยนะครับ หมายเลขสาม ครับของเยอะแยะมากมายครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าไงก็ลองมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยววันหลัง ผมจะพาไปเที่ยวแบบนี้เสมอๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องไปกันแล้วครับ ของเต็มเลย บ๊ายบาย